โอเคครับวันนี้นะครับ ผมก็จะมา full team นะครับ ทีมเนเธอร์แลนด์นั่นเองนะครับ ก็คนดูก็ขอมานะครับผมก็จัดให้นะครับ ไปดูกันเลย let's go
A few moments later.
ทีมก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ โอ อาร์ เก้าสิบสาม งบ สองพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ดล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพัน FC coin นะครับ ใช้แผน สี่ สาม สาม Holding นะครับ และ MVP ของเราเลย ไรการ์ด ซี ดี เอ็ม นะครับ มาดูกันว่าเกมนี้จะเป็นงานหรือเปล่า หรือว่ายังไง ไปดูเลย Let's go
A few moments later.
แล้วสุ่มทีมมาเจอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะไหวหรือเปล่า โห บุกผมน้อยว่ะ บุกผม แปดสิบสี่ เพราะว่า อาร์ ดับเบิลยู กับ แอล ดับเบิลยู โอ อาร์ โคตรน้อยเลย มันหาไม่ได้ทุกคนขอโทษที ดูดิ มันหายากอ่ะ มันแพงอ่ะ ผมงบไม่ถึงไง ได้ดูฝั่งเขาโคตรเดือด จะไหวหรือเปล่าเหอะ มาเลย ฟันเบอร์ซี่ เพชรในตม เพชรในตม ไรกาดไรกาด ไป ไป มาแบบนิ่งๆ หนึ่งศูนย์ อาร์ ดับเบิลยู ยิงเข้า โคตรสุด
A few moments later.
อ๋อไรกาดไรกาด ดันดิอ๋อกดไม่ติด กด skill ไม่ติด อานายเม็ดแดงเขายิงเข้าว่ะ ปั่นโค้งนอกกรอบเลย ดูดิ ดูโคตรคม คมคม เอา เอา ไรกาดปับ ใส่ก้อยไปดิ let's go ตีลังกาไปหนึ่งกลุ่ม วันเดบิก จ่าย คืน คืน ฮ่า แล้วหมดครึ่งแรกไปด้วยสกอร์ สองประตูต่อหนึ่งครับผม ผมนำนะ ผมนำ ไปต่อที่ครึ่งหลังเลย let's go
A few moments later.
ใครได้ ผมได้ปะ เห็นช่อง เห็นช่อง โอ้โห ใจเกิน โดนละ โดนสวนละ ตัดสวย ตัดสวย อุ้ย แรง ตัดแรงคืนมาดิ แรงมาแรงกลับ แรงมาแรงกลับ อุ้ย ของเขาก็ตัดดีซะเหลือเกิน ไรกาด วันเดบิก ไรกาดได้บอล เดเดยอง อุ้ย หลุดดิ โกมัน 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 ตัด ตัด ดิลิก สวย ไรกาดเคลียร์ไปก่อน ทำชิ่ง โอ้โห เอาฟาวฟาวจาน โอ้ยแล้วฝั่งเขาโดนใบเหลืองสุดยอด เหลืองมาจังหวะนี้ ปั่นโค้งๆไปเลย ปั่นเลยโค้ง อือหือ ดิลิกนอกกรอบ ปับ โอ้โหนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว เจ็ดสิบหกนาที หวานเจี๊ยบไปดิ ตัดหน่อยสวยตัดสวย ไม่แรงนะไม่แรงนะถือว่าไม่แรงนะ ถ้าแรงนี่หนักกว่านี้อีกนะ ปั๊บ สามประตูต่อหนึ่งครับผมเอาโกมาตัดอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบดิหวานเจี๊ยบจัด ไม่ได้การละ เดยอง เอาเดยอง เดยองพัท่า ดิลิก ไรกัดโอ้โหโกมัน ไรกัดเคลียร์ไป แล้วจบสกอร์ไปด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่ง พวกผมจะ win ร้อยพวกผมร้อย win ชิวๆครับน้องๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยเป็นกำลังใจด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าทุกคนจากคลิปหน้าจะเป็นฟูลสเปนนะครับ